ช่วงนี้เป็นเพลงปลูกระดมครับแล้วก็คุณแสนนากาครับ เออ
เขาคนที่ชื่อระด
เออ
ม เป็นเพื่อนผมมาหลายปี เคยต่อยกันตอนอยู่ชั้นม.4 จนบัดนี้ก็ยังคบกัน เข้าเมืองมาหางานทำ
เรามือ
เงินเดือนต่ำก็ช่างมัน
เงินเตียต่ำก็ช่างมั น ดีตาทนตรง
ดีกว่าทนตกงานก็แล้วกันวันต่อวันเอาเช้าชามเย็นชาม
แล้วกันมาตะวันเอาเช้าชามเย็น ป้อง หัวเป็นเกลียวหัวเป็น
ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตขยันตลอดก็ยังไม่ได้ความ
เป็น ไม่ได้ความตื่นแต่งตัว
แต่งตัวตั้งแต่ตี
ทำแบบ
3กลับอีกทีสองยามระดมเพื่อนผมได้นอนยาว
ป้อง
ตื่นตื่นตื่นระดมตื่น ลุกขึ้นยืนได้ยินหรือเปล่า อย่านอนกินบ้านกินเมืองเหมือนเขา เกิดเป็นคนต้องเอาเอาเอาทะเล
เออ
เอาตื่นตื่นตื่นระดมตื่น
เออ
ลุกขึ้นยืนได้แล้วลูกเพ เดี๋ยวตอกบัตรไม่ทันพอดีตกงานอีกที จะมีตังไหนส่งบ้า
ส่งบ้า
น เฮ้ยระดมตื่นตื่นที่นอนไปถึงไหนเนี่ย ยุคเข้าของก็แพงค่าแรงก็ถูก วุฒิเราก็ต่ำโอ้ยผ่านมาได้ก็บุญแล้วเนาะจริงไหมเราเพื่อน
เออ
นักการเมืองยังเปลี่ยนคน ทำไมความจนยังอยู่นาน ผมกับระดมย่ำแย่เหมือนกันไปทำงานเหมือนไปใช้เวรกรรม
ใจเวรกิน เออไป
เอาตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตขยันตลอดก็ยังไม่ได้ความตื่นแต่งตัวตั้งแต่ตี 3กลับอีกทีสองยามระดมเพื่อนผมเลยนอนยาวตื่นตื่นตื่นระดมตื่นลุกขึ้นยืนได้ยินหรือเปล่า อย่านอนกินบ้านกินเมืองเหมือนเขา เกิดเป็นคนต้องเอาเอาเอาทะเล เอาตื่นตื่นตื่นระดมตื่น
เออ
ลุกขึ้นยืนได้แล้วลุกเพ เดี๋ยวตอกบัตรไม่ทันพอดีตกงานอีกที จะมีตังไหนส่งบ้าน
ส่งที่ในกระชู ป้อง
ตื่นตื่นตื่นระดมตื
เออ
ลุกขึ้นยืนได้ยินหรือเปล่า
อืม
อย่านอนกินบ้านกินเมืองเมืองเขา
อื
เกิดเป็นคนต้องเอาทะเล
ม
โอ้ตื่นตื่นตื่นระดมตื่น
ครับเด็ก
ลุกขึ้นยืนได้แล้วลูกเพ
เออ
เดี๋ยวตอบทันไม่ทันพอดีตกงานอีกที
จะโกมนอนที
จะมีตังใดส่งบ้า
จะมีตังไหนส่งบ้าง
น จะมีตังใดส่งบ้า
จะมีที่ไหนส่งบ้าง
น จะเอาตังไหนส่งบ้า
จะมีที่ไหนส่งบ้าง
น รู้แล้วโอ้ง่วงจัง ตื่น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 ระดมตื่น
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะ ปัญญายะมัคคังอลโสวินทติ
ทุกคนจะไม่น่าสิงคโปร์ทุกคนผลิตที่สิงคโปร์
ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
น้องคนดูไม่ครับ สวัสดีครับ
นายมีอะไรจะบอกเราไหม
เราขอโทษที่เราละเลย
แล้วผู้หญิงคนนั้นเราเป็นใคร
อ๋อเขาเป็นน้องสาวเรา
อืม
ความสามัคคีเป็นคุณสมบัติประจำตัวของคนไทยที่ได้อบรมสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ
อองตอง อืม
โดยไม่ขาดสาย ทั้งนี้เพราะคนไทยทราบตระหนักว่า หมู่คณะที่มีความสามัคคีแน่นแฟ้นสมบูรณ์ ย่อมมีกำลังกล้าแข็งทั้งในการคิดและการปฏิบัติ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าจ่าโจ เชอะ